เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง ให้แม่ตั้งรักแป๊บนึงพี่น้องขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับหมอลำเพชรลำเพลินทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่รุ่นบุกเบิกขอเสียงพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับรุ่นบุกเบิกนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่น้องหลายตื่นตันตื่นตื่น คิดว่าจังไดแม่เอาตั้งหลักไว้แม่ตั้งหลักไว้แม่ ได้พี่น้องนะครับ
ค่ะ นะคะ ขอขออนุญาต กราบสวัสดีพี่น้องสุขทุกคนค่ะนะคะ วันนี้ ดีใจ ดีใจพี่น้องนะคะ หยุด ย้อนคำนี้ล่ะไม่เป็นไงน้ำตาไหล ขอบคุณแฟนคลับ รุ่นบุกเบิก นะคะ ใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะ นะคะขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณกำลังใจทุกๆกำลังใจ นะคะ โอเค สรุปก็คือดีใจพี่น้องนะคะหมอลำเพชรลำเพลินวันนี้ได้มีโอกาสมายามพี่น้อง
จะฟังคุย จะฟังเขาจะฟังเขาจะฟังเขาจะพูด
เป็นรอบแรกนะคะที่หมอลำเพชรลำเพลินได้มีโอกาสมา ยามพี่น้องนะคะของปีนี้ ขอบคุณกำลังใจจากพี่จากน้อง ที่บ่ทิ้งบ่ป๋านะคะ ขอบคุณ แห่งหาแห่งสภาพพี่น้องที่มอบหมายสุขุสุคนค่ะส่วนที่จะของพี่น้องเฮา เกิดทุกคนเกิด เกิดทุกชาติ
โอ้
แม่พ่อบ่ได้เอ่ยชื่อ
ยจะฟังหน่อยเขาเบ้าหน่อยเอ้ย
บ่ต้องน้อยใจนะคะ
ให้เขาฟังให้เขาคุยก่อนให้เขาคุยก่อน
เพราะว่าวันนี้ เรามารวมตัวกันตรงนี้นะคะ
ฟังไม่รู้เรื่องเลย
เพื่อ สิมามอบ กำลังใจให้หมอลำพลพ วัยรุ่นพลพคอลำเพลินหนังแท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะเริ่มจาก น้องๆตัวเล็กๆนะคะ เก้าขวบขึ้นไปก็คือน้องมีน่าค่ะ อาจารย์นักดนตรีก็ล้วนแต่เป็นวัยรุ่นทั้งนั้นนะคะแล้วก็ทุกชีวิตแม่พรกับผู้ใหญ่บ้านสร้างขึ้นมาใหม่กับมือนะคะ ไม่ได้แย่งของใครมาทั้งนั้นเราสร้างขึ้นมาเอง พลพภูมิใจที่ ได้อยู่ใน ดวงใจของพี่ของน้องวันนี้ทั่วประเทศทั่วโลกส่วนพี่น้องทุกผู้ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขออยู่ในใจพี่น้องแบบนี้ตลอดไปด้วยพี่น้องเด้อหาแฟนแบ่งปันนะคะ รักทุกคน ดีใจ ดีใจบอกว่าถือ อุ่นอบอุ่นแห้งอบอุ่นแห้งพี่น้องโอเคช่วยจ้าป้าตือไม่ได้มาหลายเลยเมื่อกี้เป็นสิบนาทีเลยนะกว่าจะตั้ง